ต่อไปข้อยี่สิบสี่ ใครรู้สึกไม่ถนัดแล้วนะครับ ก็ ค้นพบตัวเอง ข้อยี่สิบสี่ครับ พร้อม ดีมากครับ ข้อยี่สิบสี่ x กำลังสอง ลบ เจ็ดส่วนสอง x เด็กนครสวรรค์นี้เก่งนะ คือสามารถควบคุมตัวเองได้ สุดยอดตั้งแต่เปิดคอร์สมานี้เด็กนครสวรรค์เป็นคนหนึ่งที่มาเรียนอย่างสม่ำเสมอ เป็นหนึ่งในไม่กี่คน ที่สามารถพาตัวเองเนี่ย เข้ามานั่งในห้องนี้ได้ พี่ภูมิใจกับน้องครับ จริงๆครับน้อง นะบางคนหลงทางครับนึกว่าชเวงเซ็นเตอร์มีสองสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ลีการ์เด้น ขอแจ้งนิดนึงนะครับมีสาขาเดียวนะครับ อ่าน้องครับกำจัดเลขสองครับ คูณด้วยสองทั้งสองข้างครับสองคูณซ้ายสองคูณขวา ดีมากครับเด็กพรสวรรค์ สองคูณซ้ายสองคูณขวา นี่ แจกแจงครับแจกแจง แจกแจงครับแจกแจงหมอผีพร้อม สองคูณ x กำลังสอง อ่าหัวเสียแล้วหมอผีหัวเสีย สองเดี๋ยวเราจะตัดกับสองตัวนี้นะ สองไปคูณกับเจ็ดส่วนสอง x สองกับสองตัดกัน เจ็ด x ครับเท่ากับอะไรครับอ่าลบสอง อ่าทีนี้เราย้ายลบสองไปทางซ้ายนะมันก็จะกลายเป็นสอง x กำลังสอง ลบเจ็ด x แล้วก็บวกสองแล้วก็เท่าศูนย์ อ่า ถ้าเราพยายามจะแยกเป็นสองเล็บเนี่ยมันจะแยกไม่ออกนะครับต้องใช้สูตรนะครับเด็กยอสอง ลองดูครับ ใช้สูตรน้องใช้สูตรโก้เช็ค discriminant ก่อน b กำลังสองลบสี่ ac ก่อนโก้ ข้อยี่สิบสี่อ่ะ เช็ค discriminant b กำลังสองลบสี่คูณ a คูณ c b ก็คือลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสอง ลบสี่คูณ a a คือสอง c คือสอง กลายเป็นสี่สิบเก้า ลบสี่สองแปด แปดสองสิบหก สี่สิบเก้าลบด้วยสิบหกเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น สามสาม discriminant มากกว่าศูนย์นะมีสองคำตอบ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เริ่ม x เท่ากับลบ b b คืออะไรครับ b คือลบเจ็ด บวกลบ square root discriminant b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี คือสามสามส่วนสองคูณ a a คือสอง choice ไหนครับ เก่งมากคำตอบข้อนี้คือ choice หนึ่ง เจ็ดบวกลบ square root สามสามส่วนสี่ จบ จบ ข้อยี่สิบสี่ตอบ choice หนึ่ง อ่าข้อยี่สิบห้า พร้อมจากเด็กๆ ห้า x กำลังสอง ลบ สิบห้า x บวก สิบเอ็ด นำโชค เท่ากับศูนย์เป็น เช็ค discriminant ก่อนมันจะแยกออกมาเป็นสองเล็บเนี่ยไม่ออกไม่ใช่ม สองแล้วนี่อยู่ม สามแล้ว อ่าเช็ค discriminant ก่อนเด็กนคร b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b คือลบสิบห้าทั้งหมดกำลังสอง ลบสี่คูณ a a คือห้า c คือสิบเอ็ด เด็กนครสวรรค์กับเด็กหาดใหญ่นี้เด็กที่ไหนเกรียนกว่า น้องคิดว่า เด็กนครสวรรค์หรือว่าเด็กหาดใหญ่เด็กหาดใหญ่เกรียนเนาะว่าไหมอย่างแรงเอาว่าแล้วครับเห็นไหม เราต้องสอนแนว อ่าเกรียนอย่างแรงเด็กหาดใหญ่ ลบสิบห้าลบกำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าเด็กก่อการนี้ยิ่งเกรียนเข้าใหญ่เลยเนาะใช่ไหมสุดๆเลยนะ สุดไม่อยู่เลยนะอ่า ห้าสี่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบคูณสิบเอ็ดได้สองร้อยยี่สิบนะครับไม่กล้าบอกนะว่าเกรียนหรือเปล่า เป็นห้า กลายเป็นอะไรครับเด็กยลสเกรียนไหมเด็กยลส แอปเปิลอ่าดีมาก x เท่ากับลบ b b คือลบสิบห้า บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับ discriminant คือห้านี่นี่ discriminant ปึ๊บคือห้าส่วนสองคูณ a คือสองคูณห้า ต่อใช้ไหนครับ เก่งมากสิบห้าบวกลบ root ห้าส่วนสิบ มันดึงตัวร่วมไม่ได้นะอันนี้ห้ามันอยู่ข้างใน root คำตอบคือ choice หนึ่ง ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดคิดเองก่อนหวาเดี๋ยวเฉลยยี่สิบหกยี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบหก ฮ่าฮ่าฮ่า ห้า x จากสมการนี้ต่อข้อใด เช็ค discriminant ครับ เจ็ด x กำลังสอง ไอ้พวกเนี้ยโจทย์พวกเนี้ยมันติดรู้นะครับน้องมันแยกออกมาเป็นสองคนไม่ออกนะ เนาะสองเล็บไม่ออกติดรูท เช็ค discriminant พร้อม b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี b คือสิบหกยกกำลังสองลบสี่คูณ a คือเจ็ด c คือห้า สิบหกกำลังสองครับเด็กสตูล สิบหกกำลังสองได้ สองร้อยห้าสิบหกครับเด็กสตูล เอาสี่คูณห้าได้ยี่สิบครับ ยี่สิบคูณเจ็ดได้ร้อยสี่สิบ ลบกันแล้วได้หนึ่งร้อยสิบหก เด็กสตูลเก่งมาก ต่อไปหา x นะครับ x เท่ากับลบ b b คือสิบหกนะครับบวกลบ square root discriminant คือหนึ่งร้อยสิบหก น้องๆหาดใหญ่อาจจะไม่รู้นะครับพศสตูลเนี่ยเขาแข่งกีฬาสีตั้งห้าวันนะครับ โหดไหม หกวันเลยเหรอออกไปแย่วันเหรอ จริงเหรอหกวันเลยเหรอแล้วเป็นไงบ้าง สนุกมากเลยเหรอทำไมเขาแข่งโรงเรียนอื่นอย่างนี้ไม่ออก สนุกไหมหกวันนี้สนุกมากเลยไม่ต้องเรียน โอ้ เขาจัดตั้งหกวันเนาะพี่นึกว่าห้าวันโหดไหมน้องโรงเรียนนี้ อ่า ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นี่ส่วนสองคูณ a a คือเจ็ด เรียบร้อย ก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบเอ่อสิบหกบวกลบ square root หนึ่งร้อยสิบหกทำรูปอย่างง่ายฮะใช้แม่สอง สองห้า สองแปด สองยี่สิบเก้า ซ้ำสองรวมมาหนึ่งได้สองรูทยี่สิบเก้า นอกจากยศแล้วมีโรงเรียนไหนจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติบ้าง ไม่แบบจัดทั้งวันอ่ะยศนี้พี่แกเล่นไม่เรียนเลยนะพฤหัสนี้พี่แกเล่นจัดทั้งวันเลย พี่แกเล่นขายไข่เจียวทั้งวัน อ่าดึงสองมานะครับ ดึงสองมาแล้วพจน์แรกเหลืออะไรครับลบแปดบวกลบรูทยี่สิบเก้าส่วนด้วยอะไรน้อง ส่วนด้วยสิบสี่ สองหนึ่ง สองเจ็ดใช้ไหนน้อง ลบแปดบวกลบรูทยี่สิบเก้าส่วนเจ็ด ครับยี่สิบเจ็ดลองคิด ยี่สิบเจ็ดลองคิด ข้อยี่สิบแปดสมการใดมีหนึ่งคำตอบ discriminant ต้องเป็นศูนย์จึงมีหนึ่งคำตอบ อ่ายี่สิบเจ็ดเร็ว ทำความเข้าใจครับ leader ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ฮ่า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  เป็นไงบ้างชีวิตม สาม กำลังจะผ่านพ้นไป เครียดเครียดเรื่องอะไรน้อง สอบเข้าเหรอ ไม่ต้องเครียดเลยน้อง ข้อยี่สิบเจ็ดน้อง สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับสาม ย้ายสามไปทางซ้ายครับ มันจะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์ ทำความเข้าใจ มันจะแยกออกมาเป็นสองวงเล็บไม่ออกนะครับ สาม เอ็กซ์ คู่ x แล้วก็สามนี่คือหนึ่งกับสาม ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลบวกกันมันไม่ได้เจ็ด คิดไม่ออกเนาะ เช็ค discriminant b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับ b ก็คือลบเจ็ด ทั้งหมดกำลังสองลบสี่คูณ a a คือสาม c คือลบสามเด็กๆลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองได้อะไรครับสี่เก้า ลบสี่คูณสามได้ลบสิบสองลบสิบสองคูณลบสามบวกสามหก ได้แปดห้า x เท่ากับลบ b บวกลบ discriminant ลบ b b คือลบเจ็ดบวกลบ discriminant คือ root แปดสิบห้าส่วนสองคูณ a คือสาม คำตอบข้อนี้คือเจ็ดบวกลบ root แปดสิบห้าส่วนส่วนอะไรครับ ส่วนอะไรเอ่ย ส่วนหกนะครับไม่มีคำตอบนะครับอ่าจดลงไปนะครับ x เท่ากับบวกลบ root แปดสิบห้าส่วนหกไม่มีคำตอบอีกแล้ว เช็คความถูกต้อง ย้ายสามไปทางซ้ายไปลบสาม discriminant สี่เก้า สี่ เอ ซี เปิด ถูกต้องครับไม่มีคำตอบน้องๆครับข้อที่ยี่สิบเจ็ด